ทักษิณชินวัตรมีการออกมาเคลื่อนไหว ใช้หนังสือที่ชื่อว่า Capital นะครับของ นักวิชาการรัฐศาสตร์ของประเทศฝรั่งเศสเป็นหนังสือขายดีออกมาโชว์บอกเนี่ยแนวคิดเนี่ยสามารถเอามาใช้ค่าแรงแปดร้อยยังได้เลยไม่ใช่ว่าหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นคือสิ่งที่ทักษิณนำเสนอ พี่ศรีสุวรรณจรรยาจึงไปร้องนะครับที่จะมีการเอาผิดพรรคเพื่อไทยมีการเอาผิดทักษิณ นะครับพรบเลือกตั้งที่เกี่ยวกับเรื่องของการครอบงำทางการเมืองเนี่ยเอาพูดง่ายๆเอาไว้ทำไมเอาไว้สกัดใคร นะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะเอาไว้สกัดทักษิณโดยเฉพาะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องของการครอบงำพรรคเพื่อไทย นะครับของทักษิณซึ่งปรากฏว่าตอนนี้บานปลายฮะพี่ศรีสุวรรณจรรยาก็จะไปร้องเอาผิดพรรคเพื่อไทยร้องเอาผิดทักษิณ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะทักษิณทำอะไรเกี่ยวข้องกับเพื่อไทยอย่างไรในเรื่องของค่าแรงหกร้อยบาท
วันนี้ที่ท่านมาพูดว่านโยบายหกร้อยบาทมันทำได้เอาเงินที่ไหนมา ท่านไปอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วท่านจะเข้าใจว่า มันต้องทำ แล้ววันนี้มีรองประธานหอการค้าเป็นด็อกเตอร์ไม่รู้ด็อกเตอร์จริงหรือจริงไม่ ออกมาพูดเรื่อง ว่าพอแล้วพอกันทีเลิกหาเสียงเรื่องรายได้เรื่อง รายได้ขั้นต่ำเรื่องอะไร ผมบอกว่าคนเหล่านี้ ยังเข้าใจ เศรษฐศาสตร์น้อยไป ทำได้ทุกเรื่องไม่งั้นไม่กล้าพูดหรอก จริงๆเนี่ยผมบอกให้เลยนะว่าถ้าเพื่อไทยบริหารโดยไม่มี กระบวนการเฮงซวยมาก่อกวนเนี่ยนะรับรองเลยเนี่ยแปดร้อยยังทำได้เลย
ต้นให้เป็นจริงได้เกิดขึ้นจริงได้ เราไม่ต้องย้ายประเทศแล้วค่ะ เราแค่มาร่วมใจกัน เปลี่ยนผู้นำง่ายกว่า ช่วงเวลาสี่ปีต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะพลิกฟื้น ประเทศ ให้กลับมามีเกียรติมีศักดิ์ศรีอีกครั้ง การคิดใหญ่ทำเป็นจะทำให้ประเทศของเราพี่น้องคนไทยมีชีวิตที่พลิกฟื้นกลับมาได้ราวปาฏิหาริย์ค่ะ
พิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยมายื่นคำร้องต่อกกตนะครับ สืบเนื่องจากกรณีที่ พรรคเพื่อไทยได้ เปิดแถลงนโยบายสิบนโยบายนะครับเมื่อวันที่หกธันวาที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นนโยบายที่ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนกันค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะนโยบายด้านเศรษฐกิจ ที่เกี่ยวข้องกับการเสนอขึ้นค่าแรงหกร้อยบาท แล้วก็ปรับฐานเงินเดือนจาก คนที่จบปริญญาตรี ครับเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งจะกระทำให้ได้ภายในปี เจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งก็เป็นนโยบายที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ กันอย่างมากมายของพี่น้องประชาชน ทั้งที่เห็นด้วยสนับสนุน แล้วก็เห็นคัดค้านก็มีอย่างมากมายนะครับ แต่ประเด็นปัญหาก็คือเพียงช่วงระยะเวลา ซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับ แม้แต่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมา วิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหมือนกัน ว่าถ้าเสนอนโยบายแบบนี้จะหาเงินมาจากที่ไหนอย่างไร
ในเชิงปรากฏการณ์ฮะปรากฏว่าพี่ศรีสุวรรณจรรยาเตรียมร้องคณะกรรมการการเลือกตั้งฮะสอบทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยปมค่าแรงหกร้อย นะครับศรีสุวรรณจรรยาฮะเลขาสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญเปิดเผยนะครับว่า ได้เดินทางไปยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับที่ศูนย์อาคาร บี เพื่อตรวจสอบกรณีนายโทนี่วุฒซัม หรือทักษิณชินวัตรออกมาไลฟ์สดพูดคุยในกลุ่มแคร์ซึ่งเป็นกลุ่มของพวกพรรคไทยรักไทยของทักษิณ ชี้แจงนโยบายค่าแรงหกร้อยบาทของพรรคเพื่อไทย นะครับซึ่งกรณีดังกล่าวนะครับเข้าข่ายเป็นการครอบงำกิจกรรมนะครับเพื่อนโยบายของพรรคการเมืองตามมาตรา ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า แห่งพรบพรรคการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่และพรรคการเมืองปล่อยให้บุคคลอื่นมิใช่สมาชิก ชี้นำครอบงำอาจมีความผิดตามมาตรา เก้าสิบสอง นะครับอนุ สาม ถึงขั้นกกต.เสนอศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคนั้นๆได้ นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ปรากฏว่าทำให้พรรคเพื่อไทยนะครับ สะดุ้งเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่อุ๊งอิ๊งลูกสาวทักษิณได้มาแถลงนโยบาย นะครับก็มีคน มุมมองว่า ต้องการที่จะมากลบเหตุการณ์ทุนสีเทาที่พาดพิงอุ๊งอิ๊งซึ่งเรื่องของ ค่าแรงหกร้อยนะครับปตรี สองหมื่นห้าพัน ก็ที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มีการโจมตีพรรคเพื่อไทยอย่างหนักมีการโจมตีอุ๊งอิ๊งอย่างหนักนะฮะต่อมา อุ๊งอิ๊งก็ออกมาแก้ตัวว่านโยบายของเธอเนี่ยจะใช้ได้ตอนนี้นะใช้ได้จริงๆนะปีเจ็ดสิบนะตอนนี้ใช้ไม่ได้ นะกลุ่มแนวร่วมของพรรคเพื่อไทยก็ออกมาทำการสนับสนุนโอ้ยจะทำแน่นอนทำได้ก่อนนั้นนั้นสามร้อยบาทก็ทำได้ นะครับซึ่งผมได้อธิบายเรื่องนี้ไปแล้วนะฮะว่าทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมีส่งผลกระทบทางตรงทางอ้อมอย่างไรแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าทักษิณชินวัตรมีการออกมาเคลื่อนไหว ใช้หนังสือที่ชื่อว่า Capital นะครับของ นักวิชาการรัฐศาสตร์ของประเทศฝรั่งเศสเป็นหนังสือขายดีออกมาโชว์บอกเนี่ยแนวคิดเนี่ยสามารถเอามาใช้ค่าแรงแปดร้อยยังได้เลยไม่ใช่ว่าหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นคือสิ่งที่ทักษิณนำเสนอ พี่ศรีสุวรรณจรรยาจึงไปร้องนะครับที่จะมีการเอาผิดพรรคเพื่อไทยมีการเอาผิดทักษิณ นะครับพรบเลือกตั้งที่เกี่ยวกับเรื่องของการครอบงำทางการเมืองเนี่ยเอาพูดง่ายๆเอาไว้ทำไมเอาไว้สกัดใคร นะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะไว้สกัดทักษิณโดยเฉพาะ นะมีเป้าหมายเล่นงานใครเล่นงานทักษิณโดยเฉพาะ นะพรบเลือกตั้งมาตรานี้นะมาตราที่ เรียกว่า เป็นมาตรา ยี่สิบแปด และมาตรา ยี่สิบเก้า แห่งพรบพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ไว้เล่นงานทักษิณโดยเฉพาะ ถามว่า เข้าองค์ประกอบความผิดไหมหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเข้าองค์ประกอบความผิดหรือไม่ แต่ในตอนนี้ถึงเวลายุบพรรคเพื่อไทยหรือยังในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยัง รออีกติดหนึ่ง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเตอร์ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมิ่งขวัญชาวไทยพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่เป็นศูนย์รวมใจของไทยทั่วลา พระจักรีวงศ์ มั่นคงคู่ไทยนานมา องค์พระสยามเทวาปกปักรักษา ชั่วกาลนิรันดร์ พระไทยหมายมั่นสืบปณิธานพระราชบิดาทศพิธราชธรรมนำหน้า เพื่อปวงประชาชาติไทยเรานั้น ทุกถิ่นใกล้ไกลพระทรงห่วงใยทั่วกันสยามมกุฎราชกุมารถวายสัตย์ปฏิญาณครองราชโดยธรรม พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทร เทพยาวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่สิบประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและดามด้วยน้ำพระทัย ทรงพระเจริญผู้ฉัตรทองและพ้อ งปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ พเลิงทวารลยราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพรชัยขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่สิบประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและดามด้วยน้ำพระทัยทรงพระเจริญคู่ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ พเลิงทวาร ลยราชสมบัตินานไกลปวงข้าถวายพรชัย ขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ